สวัสดีครับ วันนี้ก็กลับมาพบกับเพจ PPS AUTO LED หรือขายไฟราคาถูกนะครับ วันนี้เราจะมานำเสนอแก้วปาร์ตี้ LED นะครับ มันเป็นยังไงเดี๋ยวไปดูกันเลยครับ ขนาดความกว้างก็ตามนี้เลยนะครับ ครับตัวนี้นะครับวิธีการใช้งาน เมื่อเราเติมน้ำเข้าไปเนี่ย มันก็จะมีไฟออกมา แบบนี้เลยจะเป็นออโต้เลยนะครับ ถ้าไม่มีน้ำเนี่ยไฟมันก็จะไม่ติด ใช้งานก็ง่ายๆครับ ไม่ยุ่งยากเดี๋ยวผมจะเทแก้วนี้ออก เห็นไหมครับ ถ้าไม่มีน้ำเนี่ย ไฟมันก็จะไม่ติด ครับผมใช้งานไม่ยุ่งยากเลยถ้าลูกค้าท่านใดนะครับ สนใจแก้ว LED Party ตัวนี้นะครับ ก็สามารถแอด ไลน์มาที่นี่ได้เลย หรือทักไปที่เพจขายไฟ LED ราคาถูกนะครับ วันนี้ขอบพระคุณมากครับ